สั่งเครื่องตัดหญ้าจาก ลาซาด้า ครับ ในราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทครับ กะแพ็คมาดีครับ ขนส่งกะดีครับผม เบิ่งงานการประกอบชิ้นส่วนต่างๆกะได้มาตรฐานดีอยู่ครับ เท่าที่เบิ่งภายนอกก็ถือว่าเกรดผ่านอยู่ครับผมครับ หลังจากนั้นก็มาประกอบครับ ประกอบก็บ่ยากครับ หลังจากประกอบแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแก๊สเก้าห้าครับผม ก็สตาร์ทเบิ่งก็สองเทื่อก็ติดครับ เสียงเครื่องก็นิ่มดีครับ ก้านก็บ่สั่นครับ ก็น่าใช้ครับผมครับ ในราคาที่ สองพัน กว่าบาทครับ ราคาประหยัดดีครับผมครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมารีวิวการตัดให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ค่ำก่อนครับมื้อนี้ครับ